ปากี้ปากี้มาแล้วนะ ปากี้เรานะ หนูหนูอุ้ยหนู ในน้องบอล ตัวแรกของปีตัวแรกของปีกี่ไร่ทั้งหมด
ของผมนะ
ครับ
ของผมเหลืออยู่ประมาณ80ไร่นะครับ
โอ้โห เจ็ดได้ไหม ตีตี นี่
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make moves and you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
สวัสดีครับผม
Call it suicide of
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นะ วันนี้อยู่กับเจ้าปานเจริญครับ น้องบอลนะ รถเสียมุ้ยนะ จัดหุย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 ค่อนข้างโรมอยู่นะนาปากี้ครับจัดเองนะนาติดบ้านเลย ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ โอ้ ภาพเนาะ นี่มาทันเวลาใกล้เสร็จพอดีแล้วนะคลิปนี้อาจจะไม่ยาวครับ จบปานเจริญ ปานเจริญการช่างนะ นี่ ควบคุมโทนโดยน้องบอลนะน้องบอลครับ ทีมงานปาเด่น เอ้ย ปากี้ปากี้มาแล้วนะ ปากี้เรานะ หนูหนูอุ้ยหนู ไหน โอ้ ไอ้น้องบอลไอ้น้องบอล ได้หนูได้หนู ไหน โอ้ยหนูหนู หนู ได้ไหม ปากี้เราได้เปล่าครับมาดูก่อนนะ เดี๋ยวหน้าปากี้นะปีนี้นะ นี่ ยกหน่อยยกหน่อย <laughs> โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ อยู่ติดบ้านครับ รองเท้าหายหน่อยดิ ตัวที่สาม ยกดูหน่อยลงดูหน่อย ตัวแรกของปีตัวแรกของปี
แต้มแรกครับแต้มแรก
<laughs> ปากี้ครับ อิสุเดกานะ จำกันได้ครับ นี่
สบายดีครับ
ครับผมกี่ไร่แล้วไม่ได้เจอลุงนานเลย
เพิ่งจะลงเกี่ยวดีครับ
นี่ ข้างนอกยังไม่ได้เกี่ยว
ยัง
โอ้เหลืออีกเยอะอีกกี่ไร่ทั้งหมด
ของผมนะ
ครับ
ของผมเหลืออยู่ประมาณ80ไร่นะครับ
โอ้โห เด็ดเด็ด นี่
ประมาณ80ไร่
ขายผมสักอุ้มเลยพอที่ตากิน
ทีนี้แรงมาก
มีอีกแล้วลุงเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ลุยลุยลุย หนูครับหนูหนูหนู เอาไอ้น้องบอลลงวิ่งเองแล้วนะ จับเองแล้วนะ สนุกสนานครับชาวนา นู่ไล่แล้วนู่ โชเฟอร์ น้องบอลระเวงซิ่งนะ ถ้าจำกันได้ครับขึ้น 7E นะ เมกาซีรีส์500ครับ 7E เสียเยี่ยมนะ ทีมงานปลาเด่นเรานะ ได้ไหม ตีตี นี่ นี่ ตี หลุด โอ้ ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวดูกันครับ อ้าว เสร็จแล้วนะรอดูรอดูรอลุ้นหนูรอลุ้นหนู ทีนี้อาจจะไม่ยาวนะ ปั๊มไดกิน23ครับ คันนี้ก็ J5 เหมือนกันนะ 8C ครับบวกโบ270แรงม้านะ ตัวเดิน 12 HT ครับปานเจริญการช่างเราเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ไม่ใช่ตู้แอร์นะ มีอีกคันครับ บริษัทปาชีพเรานะ บริหารโดยเสียมุ้ยครับ นี่น้องบอลน้องบอล น้องบอลครับ จำกันได้นะ โชเฟอร์ มาแล้วครับ มีกองเชียร์ครับ เรียบร้อยนะถ่ายข้าวครับ เอา มาต่อวิ่งข้างบนนะ น้องบอลน้องบอลปานเจริญการช่างครับ2022นะปี จัดมาได้ประมาณ3 ปีครับ ขับโดยน้องบอลนะขึ้นทุกปีนะ นี่ รถปากี้นะ6 ล้อปากี้ครับ ทีมงานปาเด่นจำกันได้นะ ไปต่อป่ะ หมดแล้วนะ โหลดข้าวออกจากอุ้มนะ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ นี่ควบคุมการแสดงโดยปากี้เราเหมือนเดิมนะ เรียบร้อยดีครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ